538
นี่คือปิด
เลยอันนี้ค่อยมาทยอย
เลขที่ออก538
ปัจจัยที่โยมได้ร่วมต่อยอดในเบื้องต้นที่หลวงพ่อปิดทำการ หมดเวลาในวินาทีแรกวินาทีสุดท้ายก็คือ 43,538 บาท 43538 นี่คือยอดที่ปิดจ็อบทันที
โอ้โหปู่นั่งยิ้มข้างหลังเลย
ก็มาช่วยเติมอีกเล็กน้อย100 200 300 บาทจนยอดขึ้นมาอยู่ที่ 43658 เพราะฉะนั้นจะมี2ยอด2หลักเราขีดเส้นใต้เอาไว้ยอดแรกนะยอดแรก 43538 ยอดแรก 43538 ถูกต้องนะหลวงพ่ออ่านถูกเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าปิดยอด
มันเกือบไปลงใน48แต่หลวงพ่อสีโกใช่ไหมหลวงพ่อสีโกบอกอะไรมันไม่ค่อยถูกมันจะเป๊ะใกล้เคียงนั่นแหละมันใกล้เคียงมากยอดแรก 43538 แล้วก็มีญาติโยมมาเติมเมื่อสักครู่100 200 20 บาทแล้วก็6 บาทรวมเป็น 43658 หวังว่า2เลขนี้ยอดแรกกับยอดสุดท้ายจะเป็นเลขมงคลให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านนะเจริญพร
สาธุสาธุ
438ดีกว่า438ดีกว่า738ดีกว่าอะไรก็แล้วแต่เอาย้ำว่า38
เอา538นี่แหละ
เพราะว่าผมซื้อลอตเตอรี่38แล้วนะแต่ว่า
ซื้อตามใครนะ
43658 นะครับผมขอบคุณกลุ่มเกตแก้วขอบคุณพี่ติ๊ก
ทีวีด้วยนะ
ค่ะปู่มีอะไรฝากส่วนตัวไหมคะ
ก็อยู่ในทีลินทีวี
71
พอดีเลย
พรขวัญบุญเขาร่วมซื้อที่ดินกับปู่ 5,000 บาทนะคะ
จ้าสาธุค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
แม่เข็มพรขวัญบุญค่ะ
จ้าจ้าจ้า
มโนยิทธิหลวงปู่
ชัยยาโสชัยลังแกสีเส
ทุกคนได้รับบุญกันทั่วถึงเลยนะแม้ญาติโยมนะที่นั่งอยู่ด้านข้างอาจจะไม่ได้ถือครุอาจจะไม่ได้มายืนตากแดดอาจจะไม่ได้ มาอยู่ท่ามกลางแสงแดดก็ตามทีนั่งอยู่ใน
อัตวิโป คะเลอภิเส เกสะพระ
ตอนนี้ศูนย์ใหญ่ สาขาอยู่อำเภอ
นวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก วันนวัฏโก สุขวัฏโก
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุโสยถา มณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัฏจันตุสัพโนปเทนังโนเม หิปุญญันติ
เลขยอดต่อยอดไว้ประกาศทีหลังเดียวในช่วงนี้เตรียมอนุโมทนาพิธีให้พรญาติโยมญาติโยมได้เตรียมกรวดน้ำรับทุกรูปนะที่เมตตาอย่าลืม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวรเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
เป็นถวายเลยทุกคนทุกท่านอนุโมทนาสาธุเนาะสาธุเป็นพระป่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราท่านทุกคนนี่แหละ ที่ช่วยกันมาคนละเล็กคนละน้อย จนเป็นต้นพระป่าเป็นความโชคดีมาที่เดียวได้ถวายพระป่า9 วัดโอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะมีโยมโจ้คนเดียวที่ทำได้ที่เก้าอี้รับรองเมื่อสักครู่
โอ้วันนี้บุญยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับผ้าห่อศพจำนวน
1 2
3 ม้วนใหญ่ๆเนี่ยไปห่อศพได้เป็นร้อยศพนะศพที่ยากไร้ศพที่ยากจนนะเดี๋ยวเราจะไปตัดเพราะว่า1ศพใช้ผ้าห่อศพประมาณ3ผืนนะแล้วก็ วันนี้จะต้องคว้ารางวัลที่1ให้ได้นะครับคนที่13
ว่าแล้วก็
ว่าแล้วมีเลขในใจนะ
สาธุมีค่ะ
อ๋อเลขอะไรบอกเพื่อนนะ
ใจที่รักก็คือ3883ค่ะ
เย้
สาธุให้สมความปรารถนานะคะจะได้มาร่วมบุญเยอะๆค่ะ
สาธุค่ะ38หนูก็ถูกด้วย
พี่โจ้ให้หนูว่า38
ครับแม่ งวดปีที่แล้วนะ
ยอดพระป่าสามัคคีที่หลวงพ่อทอดถวาย
เครื่องมือทางการแพทย์ นะยอดเนี่ย
สองยอดยอดแรก38 538ยอดที่2 4365กลับแล้วนะคะ
นะ17 ชุดนะมอบให้กับ50 ชีวิตนะครับ รวมมูลค่า 25,500 บาทโมทนาสาธุ
สาธุดังๆเชิญก่อนสาธุ จำนวนของคณะสงฆ์หลวงพ่อนางอำเภอนางหนองพุทธวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระนำของจังหวัดนคร
โยมก็มาตั้ง80ก็ประชาสัมพันธ์ว่า คนยังไม่รู้จัก
สาธุดังๆสาธุสาธุ มอบเงินสนับสนุน
อยู่หน้าห้างโรบินสันสุรินทร์
แล้วก็วิ่งงานของปราสาทบ่อยมอบให้แต่ละจุดจะไม่เท่ากัน
ครับ
ด้วยงานที่แต่ละจุดทำนั้นความหนักเบาจะต่างกันสาธุ โอ้ยสาธุสาธุเอาขยับได้เลย
สา
ธุนะภาพโรงครัวผ่านโรงทาน
พ่อปรีชาคุณแม่กาญจนารัต
บริจาคอาหารสัตว์ โคกระบือ 17 ชุดค่ะ
มาจากบุญเมื่อคราวที่แล้วเพราะว่าปัจจัยเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็เอามาร่วมสมทบทุนกับบุญหล่อพระคราวนี้และในการที่ 53 และ 54 ที่จะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะอุ้ยตุ๊ก
ดาจร เป็นทางช้างเผือก ทางช้างเผือกจะมาจากที่ได้คุยกับโยมทุกกี้ว่า ไม่มีเวลาที่จะได้
หล่อพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมหน้าตัก4 ศอกถวาย 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ
ปิ๊กคนเอาน้ำแดงไหม ไม่ได้ให้ไข่ใช่ไหม ขอบคุณครับ
โรงทานน้ำผลโมเลยขอบคุณมากมากนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับครับผมครับ เจอ
ค่ะ นี่มะม่วงน้ำปลาหวานมาจากกรุงเทพเลยนะคะ สูตรอะไรคะเนี่ย
สูตรภูเขาทองวัดสะเกตเลย
โอ้โห เปรี้ยวปากมากอันนี้ผัดหมี่โคราชค่ะ เป็นไงคะแม่ค้าได้หยุดมือไหมคะ
ขายดีมากค่ะ
ขายไม่ทันค่ะ มายามไหน ผู้ชายก็มานะคะ
มหาจักรพรรดิสารพัดนึกไว้สำหรับ อธิษฐานไว้ที่บ้านก็ได้หรืออธิษฐานแล้วบรรจุในองค์พระก็ได้นะครับกลุ่มเราให้บูชา 59 บาทส่วนลูกใหญ่พร้อมฐาน
เราได้แม่ครัวพิเศษมานะคะ
ให้หนู
แต่งตรงมาจากกรุงเทพ
ที่เมื่อวานถ้าหนูเอาออกให้ก่อนเราจะไม่ได้ ครับ
วันนี้สมาคมอัสดินนะคะ ก็ได้บริจาคเตียง ที่นอนลม แล้วก็แพมเพิร์สฝากไปให้คุณยาย
น้อยนิดกระโทก
ยายน้อยนิดกระโทกยายอายุเท่าไหร่คะ86 ปี คุณยายก็ป่วยติดเตียงเนาะก็มีลูกๆคอยดูแล จ้าก็ ให้คุณยายดีขึ้นเนาะ ก็ให้คนดูแลสะดวกสบายขึ้น
ไวเด้อ
จ้า ค่ะ อยู่
อยู่
เฝ้า
เฝ้า
อ๋ออยู่ตะคองงาม
เฝ้า
ทางนี้อยู่ตะคองงาม
อ๋อค่ะพามา
เมื่อวานพระอาจารย์เที่ยงพามากันเลยได้ไม่เห็น
เมื่อวานนี่บุญของเมื่อวานนะอาจารย์เนี่ย ส่งบุญต่อบุญเลย บุญต่อบุญเลย วันนี้ก็ได้ส่งบุญไปให้คุณยายให้คุณยายดีขึ้นเนาะ
จ้า
จ้า
ขอบคุณนะคะคุณตุ๊กกี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เตียง เพื่อปวดขาก็จะได้งอขา
ให้เลือดขาแบบ
อ้าว ยกขึ้นรถแล้วก็ล็อกล้อ
เชือกมัดไหม
นี่ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์โยด้วยนะคะ อยู่ที่นี่อาจารย์ช่วยแบบเก็บของ <laughs> จัดสถานที่ช่วยทุกอย่าง
มาจากไหนเชียงใหม่นี่
ลำพูนค่ะ
นั่งมัน นั่งไปนะนั่งค่อยดูไปนะ
เดี๋ยวจะนั่ง
ใจเริ่มเปื่อยเลย
แกคนแก่เหรอคะ
ใช่
86
นี่ไปนอนแต่ฟูกเลยฉันไปเห็นไง
ฉันก็ไม่รู้
เลยมาคุยกับพระอาจารย์
<laughs> เมื่อวานมางาน
จ้า
ก็เลยรู้เลยเนาะโอ้
ว่าเห็นไปนอนฟูดแล้วนี่ฟูกมันโอบตัวแล้วมันเอ้า
จ้ะมันต้อง
เลยว่าเอ๊ะทำไมไม่หาที่นอนอะไรอย่างงี้นะที่ไปขอก็
ไปถาม
ไปขอก็อนามัยมันยังไม่มีแถวลุงเฝ้ายังไม่มี
จ้ะ
พัฒนาคุณจะค่ะพระอาจารย์
ค่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากมากๆบุญต่อบุญจริง
ไปนั่งดีๆเด้อเป็นห่วงคนเราไป เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตียงก็ถึงมือคุณยายแล้วนะคะ นี่ แม่ครัวคณะแม่ครัวก็ได้เสื้อผ้านะคะ จากคุณแม่พิมรา